อันนี้คล้ายๆเครื่องบดเป็ดที่ผมเคยเห็นในฝรั่งเศสเลยนะครับ
So there are only six lobster presses in the world made by Christophe House.
อ่า
There are two in Paris, one in Brussels, one in Berlin, the fifth one right in front of you since two thousand eight,
อือฮึ
and the last one is in Hong Kong at the Hotel Peninsula, the restaurant Gadis, one Michelin star.
ฮ่องกง โอเค แม่ ชีวิตของคนที่นี่นี่ มันดีจริงๆนะ Perfect Moment สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Bordeaux การเดินทางของ Tidbit Channel นะครับดำเนินการต่อข้ามประเทศมามาสู่ประเทศฝรั่งเศส แน่นอนว่าผมจะพาทุกท่านมาเช็คอินจุดสำคัญสำคัญ มาศึกษาประวัติศาสตร์ของ Bordeaux เมืองแห่ง winery เมืองนี้ และ อี พี นี้พิเศษเหมือนเดิมนะครับ เราจะไปเก็บกันทั้งหมด สาม ดาว โดยที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปกินร้านอาหารเด็ดและดังมากๆในเมือง Bordeaux เปรียบเทียบกันไปเลยถึงความแตกต่างนะครับ แล้วท่านผู้ชมชอบร้านไหน อยากตามผมมากินร้านไหน เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกัน
Bonjour Bonjour Fancy French Wine คือสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเมืองนี้ แต่ในมุมของประวัติศาสตร์ ก็ยังคงมีร่องรอยในอดีตให้เราดูให้เราเก็บรูปถ่าย นี่แหละครับคือบรรยากาศของเมืองขนาดกลาง ที่มีประชากรรวมประมาณ หนึ่ง ล้านคน กับดีกรี UNESCO World Heritage Site รอบๆเมืองครอบคลุมพื้นที่มากถึง ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร เมืองนี้ถูกแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ โดยแม่น้ำกระโรนและเดอะโอนซึ่งทำให้ไวน์เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันมาก ฝั่งซ้ายจะเน้นคาเบเนซูวิญยอง เข้มข้น หนักแน่น ฝั่งขวาจะเน้นเมอร์โล base มีความนุ่ม fruity สรุปเลยคือไวน์ของ Bordeaux เนี่ยเน้นการผสมผสานขององุ่น สอง ตัวขึ้นไป และเหมาะกับการ aging หรือเก็บนานๆหลายๆ ปีนะครับ ชานเมืองผมแนะนำให้ขับรถ ในเมืองผมแนะนำให้เดิน หรือคุณจะนั่งรถ tram ก็ได้ซื้อตั๋วไม่ยากเลยครับ ประหยัดและรวดเร็ว บรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ยมีเสน่ห์จริงๆ ว่าไหม ใครยังไม่เคยมา Bordeaux นะครับ กด save คลิปนี้ไว้ก่อนเลย และเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ
สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมก็ขับรถมาจากซานเซบาสเตียนนะฮะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมง ข้ามมาสู่ประเทศฝรั่งเศสและสู่เมือง Bordeaux ทีนี้เนี่ยผมขอแนะนำการขับรถนิดหนึ่งท่านผู้ชม คือเวลาเราจะข้ามประเทศมาแบบนี้เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในการข้ามพรมแดนนะครับ ซึ่งเราสามารถจัดการได้เลยนะฮะตั้งแต่ตอนที่เช่ารถอยู่ เขาจะถามเรา เราก็บอกให้เขาบวกเพิ่มขึ้นไป เพราะถ้าเกิดเราไม่จัดการตรงนั้นให้เรียบร้อยเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ เวลาข้ามมาแล้วถ้ากล้องจับเราได้ อาจจะโดนปรับถึง ห้าร้อย ยูโรนะครับ เมื่อข้ามมาสู่ Bordeaux เนี่ยบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะพบเจอกับรถติดคล้ายๆกรุงเทพน้องๆกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับ ถนนภายในเมืองเนี่ยผมมองว่าขับรถค่อนข้างยากเพราะถนนมันแคบ แล้วก็มีบริเวณซ่อมถนน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเปิด Google Map มาเนี่ยเขาอาจจะพาคุณ detour ไปโน่นไปนี่ไปนั่นเสียเวลาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลามาเมืองนี้เนี่ยแนะนำให้นั่ง Public Transportation หรือว่ารถรถราง รถไฟรางของเขานะครับ หรือจะปั่นจักรยานก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถนนค่อนข้างแคบนะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมขับรถคันใหญ่มาเนี่ย มันจะต้องแบบเบียดเสียดต้องใช้ฝีมือนิดนึง บวกกับถนนที่นี่ส่วนมากจะเป็น one way ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้ขับรถภายในเมืองนะฮะ พยายามเดินเอาหรือนั่งรถ train ของเขาเอา ทีนี้ Bordeaux เวลามาถึงนะครับ เราก็ศึกษาข้อมูลนิดนึงแล้วกัน มันจะมีบางจุดบางโซนนิ่งซึ่งค่อนข้างอันตรายนะครับ อาจจะเป็นโซนนิ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโบสถ์ของชาวอาหรับเป็น mosque อาจจะมีการรวมตัวจับกลุ่มของชาวอาหรับนะครับ ซึ่งอาจจะมีการปล้น หรือเข้ามาชิงทรัพย์ประกบเราหน้าหลังทำงานกันเป็นทีมได้ อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาจากชาวฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับว่าบางจุดควรไปบางจุดไม่ควรไป ทีนี้ในบรรยากาศในเมือง Bordeaux เนี่ยยามค่ำคืนและตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะแตกต่างไปเลยนะฮะในเรื่องของไฟในเรื่องของจำนวนคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาที่นี่ก็ถ่ายรูปกลางวันสักสักสักช็อตสองช็อตแล้วก็ไปจุดเดิมถ่ายรูปกลางคืนอีกนะครับจะได้เห็นถึงความแตกต่างเปรียบเทียบกันได้เนาะผมมาช่วงกลางปีนะครับบรรยากาศก็ ถือว่าดีนะฮะมีนักเรียนนักศึกษาค่อนข้างเยอะเลยเมืองนี้ อากาศก็เย็นสบายนะครับคล้ายๆกับที่ spain เนาะเดี๋ยวเช้านี้เนี่ย เราจะไปหากาแฟดื่มกันนะฮะเพราะผมนอนโรงแรมนี้เนี่ยเราไม่ได้จอง breakfast มาต้องการที่จะไปซึมซับกับ culture ของของคน local Bordeaux ในร้านกาแฟในร้านครัวซองนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะขับรถไปประมาณสัก สี่สิบ นาทีท่านผู้ชม ไปสู่จุดเช็คอินจุดแรกนะฮะในบริเวณชานเมืองใกล้ๆเคียงกับ Bordeaux นี้นะครับที่ซานเอมิยอง คนไทยหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อใน winery มากๆ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับไป ว้าบครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ซานเอมิอองนะครับ ผมขับรถออกมาจากตัวเมือง Bordeaux เนี่ยจริงๆ ไม่ไกลนะท่านผู้ชมประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเท่านั้นเอง แต่เราขับใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีเพราะ Bordeaux รถติดครับ ที่นี่นะฮะถือเป็นเมืองที่มีความโรแมนติกและมีประวัติศาสตร์ ยาวนานมาก ๆ เลย เป็นเมืองมรดกโลกนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาความรู้สึกดีๆ กันต่อผ่านการกินข้าวเที่ยงที่นี่ครับ อย่างไรก็ตามที่นี่ไม่ได้มีแค่อาหารการกินหรือว่า winery นะฮะถึงแม้ winery เขาจะมีชื่อเสียงระดับโลกก็ตาม ที่นี่เนี่ยยังมี village หรือว่าหมู่บ้านเล็กๆ ให้เราเดินไปถ่ายรูปไปเซลฟี่ไปซึมซับกับบรรยากาศที่เป็นประวัติศาสตร์ไปนะครับ ในส่วนของตัว wine เนี่ยที่นี่เนี่ยจะมีความเป็นใช้องุ่นเป็นเมอร์โลเป็นหลักนะครับ อาจจะมีผสมคาร์บเนด้วยอะไรด้วย แต่ว่า จะไม่ได้มีความหนักแน่น มันจะไม่ full body เท่ากับย่านอื่นๆใน Bordeaux พูดง่ายๆก็คือที่นี่จะเป็น wine แดงที่ดื่มง่าย และมีความเป็นผลไม้ค่อนข้างสูงครับซานเอมิยองนะครับท่านผู้ชมเป็นชื่อที่เขาเอามาจากพระท่านหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงประมาณศตวรรษที่ แปด นะฮะพระท่านนี้เนี่ยชื่อว่าเอมิยองมังนะครับได้ทำคุณประโยชน์ ได้ทำเรื่องราวดีๆ ให้กับเมืองนี้เยอะแยะมากมาย ก็เลยได้ถูกใช้ชื่อให้เป็นชื่อของเมืองนับตั้งแต่นั้นมาท่านผู้ชม ช่างเป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่รักการดื่ม wine ฝรั่งเศสเนี่ยก็สามารถขับรถมาได้ไม่ไกลเลย แล้วก็ค่อยๆ แวะแต่ละที่ไป ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากจะเหนื่อยเหมือนผมนะคือผมมาเป็น day trip เดี๋ยวมาเช้าบ่ายกลับ ผมแนะนำว่าให้หา winery ที่มีที่นอนนะครับ นอนที่นี่สักคืนหนึ่ง relax ดื่ม wine สักจาก สามสี่ อัน สามสี่ winery ที่เราอยากจะไป มันจะได้แบบไม่รีบไม่ rush มากเกินไปนะครับ เราก็เพิ่งจอดรถกันเสร็จเลยนะครับ บรรยากาศสดๆ ถึงแล้วนะฮะ นี่คือชื่อของ ร้านอาหารและ winery ที่เราจะไปกินกันในวันนี้นะครับ ขออนุญาตที่ออกเสียงไม่ถูกนะฮะ โทปลองมองด็อก อ่า แต่นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับว่า นี่คือหนึ่งใน winery ที่มีชื่อเสียงในย่านแซงอมิยองนะครับ มีชื่อเสียงใช้ได้เลย เดี๋ยวนี้เราไป tasting กัน แล้วก็ ชิมอาหารมิชลินหนึ่งดาวเขาสักหน่อยสิว่า จะสู้ร้านตอนเย็นได้ไหม และท่านผู้ชมของผมแต่ละท่านจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เราตามป้ายไปนะครับ อ่า ลุยครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับ เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วเนี่ยชาวโรมันเนี่ยเขามาเพาะปลูกไร่องุ่นที่นี่นะ เพราะฉะนั้นที่นี่กับเบอร์กันดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเหมือนกับเป็นพี่น้องกันเลยก็ว่าได้ ลักษณะของ wine จะแตกต่างกันเพราะองุ่นเน้นไปที่คนละสายพันธุ์นะครับ นี่คือจุดหมายเราครับไปะเจอในร้าน
ชาโตโชพลองมองดอตก่อตั้งในศตวรรษที่ สิบแปด โดยคุณเรมอนด์ ดิโอดอร์ โทปลองปัจจุบันบริษัท
Hello.
เอส ซี โอ อาร์ เข้ามาถือหุ้นหลัก โดยเน้นไปที่อาหารชั้นยอดกับบรรยากาศสบายๆ และ wine Grand Cru คุณภาพดีเยี่ยม ชาโตนี้นะครับตั้งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำ มีชื่อเสียงในเรื่องขององุ่นเมอร์โล สร้างสรรค์ wine ที่เก็บได้นาน สิบถึงสิบห้า ปีขึ้นไป นี่คือ winery ขนาด แปดสิบสอง เอเคอร์ ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยหิน limestone ไวน์เนี่ยจึงมีพลังและรสชาติที่หลากหลายมิติจริงๆ ขึ้นอยู่กับอากาศในแต่ละปีนะครับ บรรยากาศที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายแบบติด glam แชะภาพมุมไหนก็เหมือนอยู่ในนิยาย และร้านมิชลินหนึ่งดาวของเขาเนี่ยนะ อร่อยกว่าร้าน สอง ดาวหลายๆร้านที่ผมเคยไปมาเสียอีก ว้าวซ่าจริง
ชนแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อชิมด้วย
อืม กลิ่นสดชื่นมาก
อืมกลิ่นดีมาก
อือหือ อร่อยมาก It's very nice. มันหอม หอม แล้วก็สดชื่น
เฮ้ยอันนี้แม่งสดชื่นมากเลย เทน้อยจังวะ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เราทำอะไรที่แบบสดชื่นสดชื่น แล้วก็รู้สึกดีก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันข้างในท่านผู้ชม Thank you. นี่บรรยากาศ เดินเข้ามาในร้านนะครับ ก็ที่นี่ชิวๆนะฮะ เขาไม่ได้เร่งเวลาเราไม่ได้อะไร หลังจากดื่มเมื่อกี้ไวน์ขาวข้างนอกไปแล้ว เข้ามาในร้านก็ตอนนี้บรรยากาศก็คนเกือบจะเต็มร้านนะครับ พนักงานก็ถือว่า nice พอสมควรนะฮะ เมื่อกี้เราลองชิมไวน์ของที่นี่ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องชิมไวน์ของเขานะครับ เราลองชิมไปสองตัว ก็ถือว่ามีมีรสชาติมี character ที่แตกต่างกันนะฮะ ที่นี่เนี่ยเป็นร้านระดับมิชลินหนึ่งดาวนะครับ เขาได้หนึ่งดาวปกติแล้วก็ได้ Green Star ด้วย หมายความว่าเขาค่อนข้างโฟกัสไปที่ sustainability นะฮะ มีการใช้ผักเยอะแน่นอนในมื้อนี้ lunch ในวันนี้เราเลือกเป็นคอร์สที่ดูแล้วไม่ได้เยอะมากนะครับ ซีฟู้ดแน่นอนน้อยกว่า spain เยอะนะฮะ น้อยกว่าย่านแบส จะมีเนื้อให้เรากินกันนะครับ แล้วก็ความสวยงามของอาหารแต่ละจานก็เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะ อืม สวยงามไร้ที่ติ อืม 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 เปรี้ยวๆ อืม ผักๆสดชื่นหน่อย อืม <laughs> ท่านผู้ชมครับอาหารก็เริ่มทยอยมานะฮะ ทีนี้เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ คือผมสั่งไวน์ของเขามานะ ปี สองพันเก้า แต่ก่อนสั่งเนี่ยเมื่อกี้ผมชิมปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันหก ไป ซึ่งเก่ามาก เกร็ดความรู้ก็คือในแต่ละปีเนี่ยอากาศ ดิน ความชื้น มันต่างกัน เพราะฉะนั้นรสชาติขององุ่นที่มาทำไวน์เนี่ยมันก็จะต่างกันด้วยนะครับ แต่ละปีมันจะมีเอกลักษณ์ที่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วกันว่าชอบแบบไหน แต่ถ้าเกิดมาย่าน Bordeaux นี้ปีที่ดังๆ ที่อากาศดีไวน์อร่อยมากๆ คือปี สองพันเก้า นะครับ ย้ำนะครับ ปี สองพันเก้า อ่า แล้วก็ สองพันห้า ซึ่งราคาก็จะกระโดดขึ้นนิดนึง แต่มันคือค่อนข้างที่จะการันตีว่า อะไรที่คุณสั่งอ่ะ มันจะเป็นตัวท็อป อืม อืม กลิ่นเห็ด กลิ่นดิน หอมมาก ทุกคนชนแก้วครับไป First course เป็นปลานะครับ แล้วก็ซอสปลา ข้างบนเป็นคาเวียร์นะฮะ แล้วก็มีcauliflower อยู่ข้างๆอืม ตกแต่งจานมาสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ มีการใช้ผักและดอกไม้ อืม สาม สอง หนึ่ง ลุยครับ
おいしそう。
อืม อื้อหือ อื้อหือ เด็ดฮะ อื้อหือ จานต่อไปตั้งใจอยากจะถ่ายเห็ด morel ให้ดูนะฮะ เป็นเห็ดโปรดของผมเลยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกินแล้วมันมี texture กินแล้วรู้สึกแบบยิ้มได้พึงพอใจมากกว่าเห็ดทรัฟเฟิลซะอีกเห็ด morel นะฮะ ถือว่าเป็นราชาของเห็ดเลยก็ว่าได้ จานนี้เสิร์ฟมาคู่กับสวยงามอ่ะคู่กับขนมปังด้านล่างนะครับ จะมีซอสที่ทำมาจากหมูนะสองตัว ซึ่งมาทานอาหารฝรั่งเศสเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องซอสอยู่ละอ่า จานนี้แนะนำให้ทานคู่กับซอสนะครับ โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ texture เกือบเหมือนทำมาตีขึ้นมาเหมือนจะเป็นโฟมอยู่แล้ว นี่ เรากินกันแบบนี้เลยนะ คำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ไปเลยฮะ ลุยฮะ อื้อหือ
อร่อย
อื้อหือ เข้มข้น เข้มข้นมาก ซอส
Aromatic, very aromatic.
ซอสอร่อยมากๆ หอมมาก อื้อหือ อื้อหือ ความลึกในรสชาติของซอสเยอะมาก เห็ด morel คลุกมันพอดีเป๊ะ ชิ้นใหญ่ ได้เคี้ยว ได้กัด อื้อหือ จุยซี่มาก Amazing ครับ จานนี้สุดยอดจริง การเดินทางของเรานะครับ ก็มาถึงจานสุดท้ายนะฮะ ทุกคนคิดยังไงบ้างครับ กับร้านอาหารร้านแรกของเราในวันนี้นะฮะ บรรยากาศเอ่ย รสชาติ ประสบการณ์โดยรวมนะครับ ผมมองว่ามิชลินหนึ่งดาว คุ้มมาก คุ้มมาก และ lunch course นี่ก็ราคาไม่สูงเลยนะครับ ร้อยกว่ายูโรเท่านั้นเอง main course วันนี้ครับ เป็นเนื้อวีล ซึ่งผ่านการ dry age มาแล้ว และแน่นอนว่าการ cooking เขาก็คืออุณหภูมิเอ่ย ความสุกพอดีเป๊ะ การจัดจานสวยงาม และอยากให้ได้กลิ่นของซอสตอนนี้มากเลยนะฮะ คือกลิ่นของซอสเนี่ย หอมทะลุจอนะผู้ชม ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ ความนุ่ม รสชาติของเนื้อวัว ชัดเจนมากๆ อื้อหือ เดี๋ยวไปเจอกันในเมือง Bordeaux ครับ เดี๋ยวผมขับรถกลับก่อน ไปเจอกันในร้านต่อไป ลุย
สามชั่วโมงผ่านไป downtown Bordeaux
Okay, can we go in?
Yes. <laughs> What is the reservation, please?
J J Pichitko วาร์ปเข้ามาในร้านนะครับ มื้อเย็นของเราวันนี้เราทานกันในโรงแรม Intercontinental นะครับ ใจกลาง Bordeaux เลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวโรงแรมเนี่ยเป็น location ที่ค่อนข้างดี ผมแนะนำว่าก่อนจะมาทานข้าวจริงๆแล้วเนี่ยให้เดินเล่นนะฮะ ที่ถนนเซนต์แคทเธอรีน เดินช้อปปิ้งทำ tax free อะไรทำ tax refund อะไรก็ได้ให้เรียบร้อย แล้วก็จองร้านอาหารแล้วก็แวะเข้ามากินนะครับ มันทางเข้ามันจะอยู่บริเวณด้านข้างของโรงแรม Intercontinental นะฮะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาง่ายๆนะครับ ไม่ยากลองสังเกตป้ายเอา ทีนี้เนี่ยวันร้านร้านที่สองของเราในวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบ เงียบๆ คนน้อยๆนะฮะ ผมเห็นนี่ผมเป็นโต๊ะที่สองในร้าน แล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบหรูหราจะต่างกับร้านแรกนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมชอบร้านไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันเอาละฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารวันนี้จะเป็นไง ก็ในบรรยากาศเรียบหรูนะครับของร้าน สอง ดาวนี้นะฮะอาหารก็ทยอยมา ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเลือกเป็น ห้า คอร์สเมนู แล้วก็บวกตัว Signature Lobster Press ของเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันอลังการและ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกับการบวกราคาเพิ่มไปอีก เจ็ดสิบ ยูโรนะฮะ Dinner Course ท่านผู้ชมเลือกได้ ห้า คอร์ส เจ็ด คอร์ส ถ้า เจ็ด คอร์สก็จะมีของหวาน สอง อย่างเยอะขึ้นมาหน่อย ซึ่งวันนี้ต้องบอกตามตรงว่า อยากกินแค่ ห้า พอสำหรับมื้อเย็นนะครับ คอร์สแรกนะเป็นหอยนางรม จัดจานมาได้สวยงาม สไตล์ฝรั่งเศสจริงๆ และนี่คือรสชาตินะฮะเขาบอกว่ามันจะเป็นการผสมผสานระหว่างทะเล และผืนดินนะครับ คล้ายๆ surf and turf ที่เคยได้ยินกันนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อื อืม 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 เข้าใจแล้ว มีลูกเล่นของอุณหภูมินะฮะ เย็นๆ ตัดกับอุ่นๆ ตัว lobster เนื้อแน่นมาก มีความรู้สึกถึงแผ่นดินจากแฮมจากหมู ไม่เลว เป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลว ท่านผู้ชมครับ ร้านที่ผมทานอยู่นะฮะ เขาไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ ใครมาก็แนะนำให้จองมาก่อน เขาจะเปิดเฉพาะช่วงเย็นนะฮะ แล้วก็ปิดทุกวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับ แต่นี่คือจานที่สองของผมฮะ เป็น snail ซึ่งน่าสนใจมาก ไปครับ หอยทาก ลุย อืม อือหือ texture ของหอยทากดีมากๆ ตัวซอสฝรั่งเศส ฝรั่งเศสคลาสสิก หอมเป๊ะ ไปเดี๋ยวไปดูจาน lobster กัน หลังจากโปะคาเวียร์ลงไปในปริมาณที่ไม่น้อย เขาก็กำลังอุ่นซอส แล้วเดี๋ยวจะเอามาเทจบบนจานจานนี้นะครับ ซึ่งพิธีซึ่งพิธีรีตรองตรงนี้พิธีกรรมตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับจานเป็ดที่ผมเคยทานในร้าน michelin สามดาว อ่าใช่กลิ่นคล้ายๆ lobster bisque เป็นกลิ่นทะเล ซึ่งไอ้ความ smoky ของคาเวียร์เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยส่งเสริมจานนี้ให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น มามาลุยกันดีกว่าเอาละครับ และนี่ก็คือ ประสบการณ์ lobster ครับ อืม มีกลิ่นรมควัน ค่อยๆ กระจายฟุ้งเข้ามาในปาก เนื้อ lobster เนี่ย ก็มีความกรอบนะครับ มีความเด้ง มีรสชาติที่หวาน ส่วนตัวซอสเนี่ย ไม่ได้เข้มข้นมาก อืม ใช่ ถ้าเกิดเทียบกับซุป lobster bisque ซุปกุ้งที่ร้านอาหารฝรั่งเศสหรืออิตาเลียนเนี่ย อันนั้นจะเข้มข้นกว่า อันนี้จะออกแนวสดชื่นสดชื่น มีความเปรี้ยวนิดนึง อืม ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราเอามาจับคู่กับคาเวียร์นะครับ มันก็จะให้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่ง นี่แบบนี้นะฮะคำใหญ่ๆแบบนี้จับคู่กับคาเวียร์ไปเลย ไป อืม อืม คาเวียร์เนี่ยเพิ่มความเค็ม ความหอม อืม อืม ทำให้รสชาติมันมีความลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ อืม ไม่เลวนะ ทีนี้ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมชอบร้านไหน ระหว่างร้านแรกกับร้านนี้คนละบรรยากาศถูกไหมฮะ ในโรงแรมกับใน vineyard ชอบแบบไหน คอมเมนต์มาคุยกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะครับสำหรับรายการ Perfect Moment สัปดาห์หน้า ผมจะพาไปหาประสบการณ์แบบ local local ใน Bordeaux ต่อ อย่าลืมติดตามนะครับ เพราะความรู้สึกดีๆ ยังหาได้อีกเยอะในชีวิตนี้ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือไฮไลท์ของร้านร้านนี้นะครับ ปัจจุบันในโลกเราเครื่องที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีเพียงแค่ หก เครื่องเท่านั้น ใครเคยเห็นเครื่องนี้นะครับ คอมเมนต์มา ผมยังไม่บอกว่าคืออะไร
Ready?